มาแล้ว ว้าว อะ อะ อ้าว เอ้ยไม่ได้ต่อต่อสู้กับใครเลยจะมาจะมาดูวีดูว่าดูวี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 ดู อ่าเขาไปไหนกันวะ เขาน่าจะไป ป่าบอสกันยังไม่ได้ป่าบอสกันเลยอยู่ข้างบนกันอยู่เนี่ย มาดิ จัดมาอยู่ข้างบนกันเหรอโดนแน่พวกแกไม่รอดแน่โอ้เขาจะตายหมดแล้ว โอ้โดนอะไร โดนอะไรวะ แรงอยู่นะ นี่งอสิ้นชีพแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ย มันตายเพราะมอนเนี่ยนะอ๋อมันเก่งมันเก่ง มันเก่งนะมันเก่ง ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไฟเลยไม่ได้โชว์แบบ ส้ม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 เลย จบเกมซะละ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ครบแล้วนะฮะไป กูใช้แล้ว กูใช้แล้วนี่ อ๋อ เขาใช้นิ้วนี้นี่หว่า ใช้ผิดนิ้ว มาสมศักดิ์ศรีนะฮะ โหมันบวกบอสกันแล้วไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ โอ้โห กูจะไป <laughs> ไอ้ ว่าจะไปเนียนแบบเนียนเนียนทำท่าเนียนทำท่าแกเนียนทำท่าไม่เขาดันเห็นก่อน <laughs> เอ้ย อะไรวะ ว่าจะไปเนียนแบบเนียนแบบยังไงดีอะ เออยืนอยู่แบบยืนอยู่ข้างๆกันแล้วอะ ทำท่าแบบ ทำท่าแบบไกวแขนอะเหมือนไอ้มดแดงอะเออ ไม่ได้วะ แล้วเน็ตแล้วเน็ตเป็นไรเนี่ย จะทำท่าจะเท่สักหน่อย อ๋อเน็ตช้ามากใช่ไหมเนี่ย ลงมาแล้วมาแล้ว ไม่แบบผมจะไปแบบยืนแบบ สมมุตินะสมมุติอยู่อย่างงี้ใช่ไหมเลยเลย ผมมาจากข้างหลังอะไรใครผมจะมาแบบ เออ เขาคงจะคิดว่าเรามา backstab แล้วแล้วผมจะมาแบบนี้นี่อย่างนี้เลย เออแบบ เขาคงสงสัยว่ามึงจะทิ่มหลังกูเปล่าวะอะไรเงี้ย เราแบบไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นเราจะไปฆ่าใครแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้โอ้โหเซ็งเลย ก็จะไปเท่ๆสักหน่อย เอามาได้ไปเลยเหรอ อย่างเอา เข้ามามาข้างหน้าแบบไม่เอามาละเขาคิดว่าจะมาแทงข้างหลังเขาไงเขาเลยแบบแม่งไปไหนหรอผมแม่งเข้าไปแล้วอะ เอ๊ะ เอ้ย เอากูอีกแล้ว สวย อ่า อะไรวะเซ็งเลยฮะ เฮ้ย มา อะไร มา มาเลยเพื่อน เข้ามา มา ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ย โหโดนลุมว่ะ ก็ สมควรนะครับผม อ่า ก็เป็นซะอย่างนี้นะโดนลุมฮะ ปกตินะไปบุกรุกเนี่ยมันไม่ค่อยมี มันไม่ค่อยแบบเดี๋ยวช่วงนี้เขาไม่ค่อยแบบหนึ่งหนึ่งสักเท่าไหร่อ่ะ one one on one สักเท่าไหร่มันจะเป็น two on one ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะก็ขอบคุณ ที่มารับ ที่มาเชิญชมนะฮะคลิปนี้นะฮะผมคลิปที่แสนจะไร้สาระของผมนะฮะบ๊ายบายครับผม